สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี FC ทุกคนทั่วประเทศที่ดูช่องนี้ แล้วก็ทุกคนที่ติดตาม ถ้าบ่ทันได้ติดตามก็ขอรีบกดติดตาม ผู้ใดได้กดติดตามก็ขอบคุณมากที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน คลิปตั้งแต่โดนๆ ตั้งแต่จีบกันใหม่ๆ น่ะ แล้วก็ตั้งแต่คลิป FC เก่าที่ว่าของพี่สายัณห์ตอนที่บ่ทันได้มีฝนเข้ามา แล้วก็กดติดตามมาตลอด แล้วก็คอมเมนต์มาตลอด ขอบคุณมาก ให้กำลังใจมาตลอดทุกคลิป ขอบคุณทุกคนจริงๆ FC เก่า FC ใหม่ บ่ทันได้กดติดตาม หรือบางคนก็อาจจะกดเบิ่งก็ขอบคุณไว้ก่อนอย่างเดียวนะจ้า แล้วก็มื้อนี้ก็คนหล่อมาแล้ว นี่คือข่าวดี ข่าวดี อยากให้ FC ทุกคนได้กิน กินแล้วรับรองบ่เสียใจ กินแล้วรับรองบ่เสียดายเงินเลย รีบซื้อไปกิน สายตาโดยเฉพาะ รักษาสายตาโดยเฉพาะ อย่าลืมนะจ๊ะ ถูกมาก ถูกมากๆ เลย หาที่ไหนไม่ได้ มีที่ที่เดียว น่ะ คนหล่อมาแล้ว เอากินผู้เดียวติ
อ้าว
กินเป็นนี่เด้
สิให้กินหมดบ้าน คนบอกกาแฟแก้วเดียว
โอ้ คนหล่อกันหล่อพะนะ โตใส่หุ่นดุมเสือติดคอพะนะ มาพี่ดู หล่อแต่เช้าแท้
รอแต่เมื่อคืนนี่ได้ละ น้ำบ่อาบ
อาบอยู่นี่ล่ะ
มาพี่ สวัสดี FC ก่อน สองมา มา
สวัสดีครับ
รอรอ
เราก็ได้ย่างเข้ามาในนี้เตียง
เอ๊ะ
นะ
ยายแตน
บ่แม่นอีกผู้หนึ่ง
ลูกเพื่อน
ไม่เห็นมีไผนะ ตาลายติ ชงกาแฟให้แม่กินได้ปะ คนน้ำหอมหอมก่อนนะ
สูงขนาดนั้นก็เฮ็ดมาแล้วได้ล่ะ
นี่ ตอนที่เห็นกันใหม่ๆ ตอนไปขุดปูกับตอนซุมื้อนี่คือกันบ่
คือ
คือหม่องใด
หน้าเก่า
ว้าย คนเฮามันลอกหน้าเปลี่ยนได้ก็ดีตั๊ว ลอกเปลี่ยนหน้าได้ก็คือไปเกาหลีแหละ ลอกหน้าออก เอาหน้าคนอื่นมาใส่ ตื่นมาส่องกระจกก็ตื่น มันหน้าผู้ใดสบาย
เออ คือว่าหน้ากบใส่
คนเฮานี่ก่อนสิลอกหน้า ลอกหน้ามันอาจจะลอกได้เปลี่ยนได้ มีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนบ่ได้
สองสี เอาสี
บ่ ของแม่เอาสีเขียว เอา ตัวนี้กินแล้วผิวดี
ผิวดีก็บ่ได้นอนแล้ว
เอา เว้าต่อ ลอกหน้าเปลี่ยนหน้าได้ เปลี่ยนร่างกาย เปลี่ยนผิวได้ มีอย่างหนึ่งคือสันดานคนมันเปลี่ยนบ่ได้ สำคัญที่สุด บ่ต้องไปเปลี่ยนหน้าตา บ่ต้องไปเปลี่ยนหุ่นหรอก เปลี่ยนสันดานดีกว่า เปลี่ยนไหม
อิหยัง
โอ้ว่าที่สันดานที่ฉันทำไม่ได้ยินเนาะสันดานดีสันดานบ่ดี แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนไว้สิ่งดีๆไว้ก่อนแหละเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้เมื่อเปลี่ยนสันดานเปลี่ยนไม่ได้ เรื่องจริงนะจ๊ะสันดานดีสันดานบ่ดี
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เหรอ
แต่กี้ข่อยสันดานดีเนาะบัดนี้ข่อยสันดานเหี้ย
เออเป็นตัวเหี้ยอะไรดิ
เห็นบ่พี่น้อง รักใครรักจริงสันดานเหี้ยๆของข่อย
เนี่ย
แต่อยู่ไม่ได้
ทำไม
กลุ่มสิ
โอ้
กินกาแฟเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินข้าวเหมาเด้
โอ้ยยังมากินหัวให้ลูกชายไปส่งกาแฟได้กินง่ายไหมเนาะ
หัวกันเจ้า
ขอบคุณ FC มาก ออกทุกคลิปไปว่าคลิปเที่ยวกินข้าวกินน้ำไปนู่นไปนี่ก็ขอบคุณมากนะจ๊ะ ที่กดติดตาม แล้วก็ที่กดให้กำลังใจมา ก็ขอบคุณมากทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยเนาะเห็นบ่ห่วงห่วงเริ่มนอนแล้ว
เนาะเมื่อคืนวันศีลบ่ได้นอนนำเมียเนาะ
โอ้
คิดฮอดเด้
เหรอฟ้าผ่าตายได้ไหมน่ะโอ้โห ขอบคุณครับป้าดถูกใส่น้ำทะเลติดอกมาให้แม่ว่ากันไอ้ซีน่ะเห็นว่ารอแล้วเล่นตัวจ้ะเอาหัวขวานด้วยแต่เช้าเนี่ยกำลังสิเตรียมตัวไปวัดกันนะจ๊ะ เตรียมตัวไปวัดมื้อนี้ <laughs> สวัสดีดิแต่งรอไปวัดพอเด้ตอนเนี้ยหาหลวงปู่เพชรก่อนวันนี้ไปมอบนี่ก็เดี๋ยวนะ
หลวงปู่สิขึ้นบ้านใหม่
หลวงปู่โอ้ยนะ
ขึ้นกุฏิใหม่
เห็นกุฏิไหม
เลยสิไปมอบ
มอบให้ปู่
กุฏินำเพิ่นถวายกุฏิพี่น้องผู้เพิ่นฝากเงินมาร่วมทำบุญนำ
ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว
เพราะว่าผู้ใด
ทุกๆคนหลายๆคนที่ฝากมา
ป้าเป๊ก เอื้อยดอกบานติผู้หนึ่งแล้วก็คุณเทวี
บานเย็น <laughs> บานเย็น <laughs> เอื้อยดอกบานเย็น
เพิ่นร่วมทำบุญมา
เพื่อทำบุญมากก็วันนี้แหละวันจะไปมอบให้แล้วก็จะได้อธิษฐานให้พร้อมเด้อ
แล้ว ไอ้ หม่องอยู่หม่องเซาหลังใหม่เพิ่นกุฏิ
ที่ร่วมจิตร่วมใจช่วยกันทำบุญนำกัน ตอนนี้เพิ่นก็แล้วแล้ว
ขอให้
กลับไปสิถ่ายให้เบิ่ง
ขอให้สุคนได้รางวัลที่หนึ่งสุคนเด้อ
รวมถึงผู้เว้านำแม่นบ่
เอาหมู่เฮาก็ออกกระเบื้องแผ่นหนึ่งอยู่
<laughs> ทุกคนที่
ถ้ามีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีโอกาส อย่าลืมมาไหว้เพิ่นมากราบเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดแล้วแม่งามๆเนาะ
หลวงปู่องค์นี้แล้วก็คุณแม่เล็กอีกผู้หนึ่งได้มาร่วมถวายร่วมสร้างนำกัน แล้วก็พี่น้องญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นหลาย ๆ คนซอยกันสร้างข้าวเดียวหลังบักใหญ่แล้วแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อถวาย ขอให้ได้บุญได้กุศลอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้ออ้าวพี่น้อง FC ของผมสุขคน
ฝากคิดไว้ก่อนเดี๋ยวไปถึงวัดจะถ่ายอีกรอบหนึ่งอธิษฐานนำกันนะจ๊ะเอาตอนนี้ตอนเช้าไว้สำนี้ก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย